ขายของใน Shopee มานานนะคะ ก็เพิ่งจะสังเกตว่าออเดอร์เนี้ยมันเป็นออเดอร์ที่มาจากต่างประเทศนะคะ สังเกตว่าชื่อลูกค้าเนี่ยมันจะเป็นชื่อนี้นะคะ T H S I P จุด buyer นะคะ แล้วพอเราคลิกเข้าไปดูที่ออเดอร์ของเขาเนี่ย ตรงหมายเหตุนะคะ เขาจะมีบอกไว้ว่าส่งอ่าสั่งมาจากประเทศไหนเนาะ อันนี้จะเป็นข้อความจากผู้ซื้อนะคะ ซึ่งอันนี้ Shopee เป็นคนอ่าเป็นคนส่งใส่ข้อความนี้มาให้เรานะคะ อย่างอันนี้ พี เอช ก็จะมาจากฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็จะมีชื่อนะคะอ่าเบอร์โทร แล้วก็ order number อันไหนนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการเข้าร่วมโปรแกรม Shopee International Platform นะคะ ก็คืออ่าถ้าเกิดว่าร้านค้าไหนนะคะ ที่มันมี pop up เด้งขึ้นมาว่าให้เข้าร่วมอย่างเงี้ยก็คือให้กดเข้าร่วมโปรแกรมไปได้เลยเนาะแต่สำหรับร้านค้าไหนนะคะที่มันไม่ได้เด้งขึ้นมาให้เรากดเข้าร่วมเนี่ย เราสามารถที่จะไปขอสมัครเข้าร่วมโปรแกรมอ่าเป็นผู้ขายต่างประเทศได้นะคะ ก็คือเข้าไปที่ศูนย์การเรียนรู้ผู้ขายนะคะ มุมบนขวาเนาะแนะนำให้เข้าในคอมนะคะ มันจะสะดวกกว่าเนาะจากนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยพิมพ์คำว่าอ่า Shopee International Platform นะคะ พิมพ์เสร็จนะคะ กดอันแรกเลยนะคะ จิ้มเข้าไป แล้วก็จะอ่านเงื่อนไขต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อนๆลองอ่านดูเนาะเสร็จแล้วเนี่ยอ่าก็มันจะมีให้เรากรอกแบบฟอร์มนะคะ ก็คือลงมาด้านล่างด้านล่างเลยเนาะหาคำว่าขั้นตอนการเข้าร่วม Shopee International Platform หรือว่า เอส ไอ พี นะคะ กดอ่าตรงนี้ฟอร์มการสมัครเข้าร่วมนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ตอบคำถามไปเนาะแต่พอดีว่าร้านค้าเนี่ยของจีจีเข้าร่วม เอส ไอ พี ไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้จะคลิกให้ดูเนาะ เพื่อนๆก็ตอบคำถามไปประมาณนั้นนะคะ แล้วก็กดยืนยันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็รอ Shopee เขาอนุมัตินะคะ ให้เราสามารถเข้าร่วมโปรแกรม Shopee International Platform หรือว่า เอส ไอ พี ได้นะคะ พอเรามีออเดอร์มาจากลูกค้าต่างประเทศเนี่ย เราจะต้องส่งต่างประเทศเองไหมนะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องนะคะ Shopee อ่ะเขาจะเป็นคนจัดการนะคะ ก็คือเราเนี่ยก็ส่งไปที่ขนส่งที่เราได้รับนะคะ แบบปกติเลย อันนี้จะเป็นออเดอร์จากต่างประเทศนะคะ ก็คือผู้รับเนี่ยเขาจะเป็น Shopee International Platform เนาะ ซึ่งจีได้ขนส่ง Flash Express นะคะ จีก็ส่งไปที่ขนส่ง Flash Express แล้ว Flash Express เนี่ยเขาก็จะส่งไปที่วังน้อยอยุธยานะคะ ถ้าเป็นขนส่งอื่นเนี่ยไม่แน่ใจว่าส่งไปที่ศูนย์ไหนนะคะ แล้วสังเกตตรงโน้ตตรงนี้นะคะ ในใบปะหน้าเห็นไหมมันก็จะมีโน้ตเขียนไว้ว่ามาจากลูกค้าฟิลิปปินส์นะคะ ชื่ออ่าเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ออเดอร์อะไรเนาะ แต่หลังจากนี้จีไม่ทราบขั้นตอนนะคะว่าพอ Flash Express ส่งไปที่อยุธยาแล้วเขามีกระบวนการอะไรยังไงที่จะส่งไปลูกค้าต่างประเทศต่อเนี่ยคือไม่ทราบแล้วแต่ว่าเราก็ขายได้แล้วก็รอรับเงินเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เราจะมีวิธีการที่จะไปวิเคราะห์ลูกค้าจากต่างประเทศนะคะ ในตัวระบบจัดการหลังบ้านหรือว่า Seller Center ของ Shopee เนี่ยเขาจะมีเมนูให้เราเนี่ยเข้าไปดูได้นะคะว่ามีลูกค้าจากต่างประเทศจากไหนอะไรยังไงมียอดเข้าชมยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็คือเมนูของ Shopee นะคะ ให้ลงมาที่การเติบโต นะคะ แล้วก็ Shopee International Platform นะคะ ตรงนี้เขาก็จะโชว์นะคะว่าเราเนี่ยขายได้ที่ประเทศอะไรบ้าง และเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ มียอดผู้เข้าชมเนี่ยเท่าไหร่ แล้วเราก็เข้าไปดูที่ Business Insight ได้ ก็ไปวิเคราะห์ดูนะคะ ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมาจากประเทศไหนนะคะ ตรงนี้ก็เลือกระยะเวลาข้อมูลได้นะ เอาสักย้อนหลัง สามสิบ วันละกันจริงๆ แล้วก็ลูกค้าต่างประเทศก็ไม่ได้มีเยอะค่ะ แต่ว่าถือว่าเออ ก็เป็นการเพิ่มช่องทางการขายอีกช่องทางหนึ่งเนาะ แทนที่จะมุ่งขายในลูกค้าประเทศไทยเท่านั้นนะเนาะ ก็จะมีแบ่งเป็นสัดส่วนมานะคะ วิเคราะห์มาให้เราว่าเป็นประเทศไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ